สวัสดีค่ะ Guten Tag สวัสดีวันนี้ค่ะ เช่นเคยเพื่อนๆมาเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมนูสุขภาพวันนี้มีเมนูอะไรนะคะ วีวีไม่เคยซ้ำกันวันนี้อาจจะเป็น ง่ายๆนะคะวันนี้ เส้นวีจะมา ยำวุ้นเส้น ดูสิคะลวกเส้นเสร็จ เส้นนุ่มๆไม่เละ นะคะส่วนผสมก็จะมีหอม พริก หั่นเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีพริกแดงสด ดูลงไปเลยค่ะเส้นจะนุ่มดูสิ มีใส่ผักกาดนิดนึง นี่แล้วก็ใส่ หอมแดง สาม หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ ยำมันเส้นง่ายๆหอมแดง ดูสิคะหอมแดงแล้วก็พริกแดงพริกแดงนะคะตามใจชอบ ส่วนถ้าคนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเป็น ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่ใส่หมูจะยำแบบธรรมชาติเลยวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้จะ Abnehmen จะดูแลสุขภาพด้วย จะไม่ทานเนื้อนะคะบางทีก็จะเป็นปลา ถ้าลักษณะยำวุ้นเส้นอุ้ย ที่ลวกเส้น10 นาทีนะคะเส้น วุ้นเส้นของเรานี้เลยค่ะนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะง่ายมากซีอิ๊วขาวเพราะว่ามัน ให้รสชาติกลมกล่อม1 ช้อนโต๊ะนะคะบางคนอยากโรย ถั่วแล้วทานกับผักนะคะที่เราเตรียมมาก็ได้ แต่พระเอกนี่ค่ะพี่วิจะไม่ทานข้าว วันนี้ก็จะมาทานกับถั่วถั่วมี คาร์โบไฮเดรตโปรตีนมากมายในถั่วนะคะทานถั่วแทนข้าว เพราะว่าช่วงนี้อยาก รีดหุ่นอยากรีดไขมันค่ะ ไม่ทานเนื้อค่ะ เนื้อหมูเนื้อนี่แหละอันตรายพวกปลาหมึกพวก อาหารทะเลนี่แหละค่ะทำให้ไขมันจะลงไปอยู่ในช่องท้องเรานะคะ สำหรับพวก เพื่อนๆทุกคนสำหรับคน อยากหุ่นดีหุ่นสวยต้อง เข้ามาดูเมนู สุขภาพกับวีวีนะคะ ดูวันนี้จะเสิร์ฟใส่ อันนี้ นะคะเราจะตักเสิร์ฟเลยคนเป็นหม้อดูสิ ตักเสิร์ฟหรือจะโรยพริกลงไปเลยก็ได้นะคะดู วิธีลวกเส้น10 นาทีนะจำไว้นะคะสูตร ถ้าจะเสิร์ฟก็เสิร์ฟแบบ อันนี้หอมแดง5 หัวนะคะ สมุนไพรล้วนๆ หอมแดง ถ้าเราอยากทานรสจัดหอมแดง ดูเส้นเนาะ ไม่มีเนื้อหมูบางคนอยากใส่หมูสับ แต่อันนี้วิไม่ใส่ค่ะ เพื่อนทำดูนะคะ จะใส่พวกถั่ววิจะทานกับผักสดๆอะไรก็ได้ผักสลัดผัก ตามที่เรามี แต่ก็อาจจะโรยด้วยนี่ถั่ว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 มีโปรตีนมากมาย โรยถั่วลงไปโรยถั่วลงไปก็ได้นะคะ เพื่อนๆถั่วดูสิน่าทานไหมล่ะ ทานกับผักกาดขาวก็ได้ทานกับผักนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตายำวุ้นเส้นนะคะ ดูสิเส้นไม่เละนะคะ เส้นจะใสปิ้งปิ้ง นะคะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ง่ายมากมะนาวครึ่งซีก ครึ่งลูกไม่ใช่ค่ะ นะคะ ตามจำนวนเราบางคนอยากใส่วิตามิน ซีก็คือมะนาวนะคะ เพื่อนๆวิวิจะทานกับ ถั่ววันนี้เมนูสุขภาพนะคะ ถั่ว ตระกูลถั่วทานลงไปเถอะค่ะโปรตีน เป็นโปรตีนชนิดดีเยี่ยมนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ วิวีบางคนอยากใส่หมูสับใส่กุ้งสารพัดแต่วันนี้ จะทำแบบ ยำแบบ สมุนไพร ยำวุ้นเส้นสมุนไพรแค่นี้จบครบเซตนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครอยาก แลกเปลี่ยนกันค่ะแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าใครอยากสุขภาพดีหุ่นดีก็เชิญนะคะ บ๊ายบายเพื่อน รักสุขภาพต้องหันมาดูแลตัวเองนะคะ ในวัยเกษียณ love love ทุกคน คนไหนกดแชร์คนนั้นหุ่นสวย <laughs> บ๊ายบาย see you next clip.